เออ
แล้ว
บ่แล้วน้องเอ้ยบ่แล้วถ้าน้องให้นะเออถ้าเช้าให้แล้วแล้วอยู่
อันเลิกน้ำพันคือเหนียว
เป็นจังไดจึงคือว่ายันบ่แล้ว
อะโก
อ่าโธ่เนาะพี่น้องเนาะเห็นแล้วบาดนี้ปากเปินเบิด <laughs> สามีนาเห็นแล้วโอ้ยสบายดี <laughs> ว้าขี้มูกย่อยไปพี่น้องเอ้ยมายังนะมือฮะโอ้ตะ
ใส่ถ้วยเลยเนาะ
สมไปหู้เนาะพี่น้องตามบังหุงโพดโพประเพชรมาทางนี้ก็จะเป็นน้ำตรงลวงเงอโอ้ยสบายดีสบายดีเวียง
โดยสบาย
มามาบาดนี้มาเข้าเรื่องเขาเลยแล้วบาดนี้
โดย
มาสรุปกันบาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ว่าสิได้เท่าไรเงินอ่ามัดแขนหรือว่าผูกแขนเอเวียงน้องเดือน
โดย
สองคนแม่ลูกคนไปสิได้หลายกว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
นับแล้วบ่นับแล้วบ่
น้องเดือนนับแล้วบ่ <laughs> นับอีกแล้ว
นับเบิ่งดูให้พ่อเวียดจับกล้องให้แน่โอ้เนาะปากจนเปื้อนพี่น้องเอ้ยว้าวทางใดก็ทางบ่าวต้าเองก็ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ยเสียงก็ยังอังแน่พอยังเพชรอยู่กะหลังจากเนาะกินข้าวอิ่มน้ำสำราญแล้วก็เอาแล้วบาดเนาะนั่งพักผ่อนหย่อนกายจักหน่อยให้ฮ้อนๆลงจักหน่อยแล้วก็สิได้พากันกลับลงไป
ธรรมดา ได้นี่เนาะ
เวียกต่อเนาะพี่น้องเนาะ
นี่อะไรโดยเปอร์เซ็นต์
ก็พออยู่พอกินเบิดทุอันอยู่เนาะเอ้ยเนาะ
โดยโดยน้องว่านะ
เออเป็นน้ำเป็นในก็จนเรือ
แม่นจนเหลือ
อ่าซีนหมูซีนหยังพอทุกอย่างพี่น้อง
สาม ห้าสิบหก
เพราะวานนี่จัดหนักจัดเต็มวัน
โดยหกสิบเจ็ดพันห้าแสน
อืมได้เท่าไหร่ก็
ได้ห้าแสนหกสิบ
ห้าแสนหกสิบ
ห้าแสนหกสิบเจ็ด
ห้าแสนหกสิบเจ็ดพัน
โดย
ยังของน้องเดือนบัดนี้เนาะแต่ว่าได้ค่าไฟฟ้าแล้วย้อนจังเนาะอืม
ไปขาไฟฟ้า
น้องเดือนเท่าไหร่น้องเดือน
ได้หาแสนซาว
ห้าแสนเช้าปอโตพอดีล้านหนึ่งก็เท่าไหร่ก็ล้านสองคนถึงเจ้าเท่าไหร่ก็
ห้าแสนเจ็ดอันหกสิบหกสิบเจ็ดโดย
หกสิบ เออห้าแสนเช้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเนาะ
โดย
ล้านแปดสิบเจ็ดพันกีบพี่น้อง
โดย ก็ได้ใส่ค่าไฟเดือนหนึ่งเนาะ
ปอ เนาะหยวดปีกันว่าแล้วก็ยังเท่าใดค่าไฟ
ยังแปดล้าน
แปดล้านเลย
โดย
เออเพราะว่าสี่เดือนบ่จะว่าเพิ่นเก็บเท่านึง
ยังแปดล้าน
อ่าสี่เดือนเก็บเท่านึงเนาะ
โดย
อื มแต่ก็ภาควันนี่จักมื้อเพิ่นจังให้ม้างไปทางนี้นะเอ้ยสามมื้อ
สาม โดย
เพื่อนเนาะ
คือแต่งงานเลยเนาะ
โดย
อย่าเว้าซั่นเว้าซี่ดอกยังเว้าอยู่จักว่าจังใดอันเพิ่นบอกนำก็บ่ทันบ่ตากับสามีนะเพิ่นว่าจะเผาม้างเด้อพาขวัญว่าจะเข้าไปพากันฮื้อบ่เลยบ่นอนบ่นอนกะแปลงใหม่นอนใหม่
พาแต่เด็กน้อยเนาะจำเจียวใส่กระปูใส่คู่ใส่มือใส่มือ
อ่าเพิ่น เพิ่นให้ฮอดสามมื้อก่อนเพิ่นว่าเนาะ
โดย
เช้าเลยเลย
ก็มื้อเช้านี่มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย
กินน้ำตาล
อ่ามื้อเช้านี่มาบ่ทันเบิ่งหยังทางนั้นใครเนี่ยแต่บ่แม่นเพลงเนาะพี่น้องเนาะมอนมอนเสียงลูกอีกแน่ละนะบ่นั่นน่ะบ่ติดลิขสิทธิ์ดอกอ่า
ว้าวเพลงได้หันไหนกับเพลง
เอ่อได้บ่ฮะบ่ลองจวงเจียงกันบ่ฮะเออเอ้า
เพลงเพิ่นเนาะ
เพลงเพิ่นบ่ฮะ
พี่น้อง
เออบ่ได้ยินดอกใช่เออเด้เด้เด้เพิ่นคือเป็นลิ้นนี่เนาะ
ต้าเอาน้ำมาให้หน่อย
นี่บ่คนคนคนฮอดบ่ร้อยมื้อเช้านี่เอ้ย
โดยบ่ฮอด
บ่ฮอดบ่โอ้มีแต่
โดยประมาณห้าหกสิบโดย
มีแต่พี่แต่น้องนำนี่เนาะ
โดยพี่น้อง
มีแต่พี่แต่น้องแถวใกล้
ป้าลุง โดย
ยันว่าเนาะคิดว่าโอ้ยไปจักว่าพอดระวงแย่แย่อยู่จักว่ามารถสมอยอยู่เนาะพี่น้อง
ให้เด้น้องไปเอาน้ำก้อนให้แล้ว
อืมไผเป็นหมอสูตร
ครั้งแรกที่มามาร่วมงาน
อันก็คนในบ้านนี่แหละ
อ่ะบ่บ่บ่แม่นอ้ายช่างเพิ่นผู้เพิ่นเว้าอันตลกตลกกันบ่
บ่บ่บ่แม่นโดยบ่แม่น
บ่แม่นบ่โอ
โดย้
ยันว่าเป็นเพิ่นหั่น
โดยบ่แม่น
อ่าอ่า
เมื่อแล้วเพิ่นเนาะ
อ่าเมื่อแล้วนั่นน่ะ
แม่นแล้ว
ว่าเปลี่ยนรถพุ่นน่ะ
เมื่อเปลี่ยนรถแม่นดอกใหญ่เมียโทรนำถ้าว่าเมียเรามาเราบ่ได้เว้าได้ที่ไหนเราก็ยังเฉยๆอยู่
อืม อันญาติอันแบบว่าเมียบ่อยากให้เว้าไปทั่วที่หั้นนะอยากให้มีเกียรติแหน่ผู้ใหญ่แล้วหั้นนะ
อ่า เราเราเราแบบเป็นคนเว้าเฮฮาออกไปเลยนะแต่ก็บ่ได้ถือชาหยังเพิ่นดอกเนาะพี่น้องเนาะเคยได้ยินเคยนี่เราก็บ่ได้เว้าแบบฮ้ายไผได้ล่ะ
โดยลาวว่าเป็นคนตลกลาวหั้นโดยแหละ โดย
บ่อยมีแต่
เราก็เว้าโบกๆไปแต่เรา
โดย
นะ
สไตล์ไปสไตล์มันเนาะบ่ต้าเนาะ
อันเศร้าแล้วบ่นี่เนาะ
แม่นแม่นเพราะว่าก็ฮู้อยู่เนาะพี่น้องเนาะก็เว้าหยอกกันไปอ้ามันกลุ่นข้องคอทางนั้นได้เล็กโตแล้วก็ปลอมนั่น
<laughs> บ่ไป
นักล่าในตำนานเด้
อ่า ว่าแล้วก็ตู้นี่ก็อย่างน้อยเพิ่นก็สิได้เก็บได้เนาะ
อย่าพาได้ผ่อนก่อน
มันแดดซื่อๆเนาะ
เป็นเป็นอ่าสามีนาพ่อนเป็นอยู่บ่เป็นอยู่บ่
ว้า ว
อ้า
โอ้ย
โอ้ยันเนาะหรือว่าแล้วเพิ่นสิชอบไว้อันมือเออ
ชมไม่เลยเนาะ
เว้าแล้วก็ข่อยเฮ็ดคอนเทนต์ในข่อยแน่ไปชอบมาเต้นนั่นว่าเข้าเอ่อเนี่ยนะระวงสามัคคีบัดบ่าวสาวอะนะ
ยอมอันนี้นะ ยอมเนี่ยบ่เป็นบ่เป็นอะไรนี่นะ
พรเกี่ยวกันอะนะ เอ้าฉันฉันสิว่าให้ลงเนาะเอามาแล้วว่าเหยียบเอ่อซ้ายเหยียบขวาคือเอ่อข่อยได้ฮะเนาะ <laughs> สามีโดดดึงมาอยู่ว่าพี่พี่ว่ะ
ใครใครแน่น่ะเนาะ
ลงฮอดคู่
เราใครอยู่
ลองเบิ่งเนาะหวังว่าคือสิบ่ติดลิขสิทธิ์ติเนาะอ่าเพลงนะแต่ว่ามีมีคลิปหนึ่งบ่ต้าได้ลบได้มืองานแต่งนะพี่เนาะ
เป็นอะไรติดลิขสิทธิ์บ่
ติดแดงมืออาทานทางซองครับจ๊ะอ่า
เหนือทาง
มันมีหลายเพลงปนกันเด้
สอง
อืม
มีแต่เลยบ่ยืมเลย
คักเลย
มีมือเนาะ
อ่า
เด็กจัด
คนกับเมื่อบ่แล้ว
โอ้ยัง
แม่นุ่นก็ยังไม่ได้ปล่อยอยู่
ยังอยู่
อ่า
ยังตรวจสอบอยู่แล้วก็ได้
เมื่อนี้นะทางบ่าวคำเพิ่นก็บ่ได้ขึ้นมาเนาะทางบ่าวบุญเผยก็บ่ได้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย มีแต่งานแต่งหั้นนะแล้วก็ไปเป็นเคยเพิ่นแน่
เออ โดย โดย
อ่าไปเป็นเคยแน่
โดย
ก็ยากเนาะเพิ่นก็เว้าอยู่แสดงความดีใจนำเอื้อยเพิ่นในเด้อว่าซั่นบ่แม่นว่าบ่อยากมาดอก
เป็นหยัง โดย
แต่ว่าเฮาเป็นเคยเพิ่นยามเพิ่นใช้นู่นนี่เฮาก็ต้องได้ไปได้สินะ
โดย โดยแม่นคือกันนั่นแหละอยู่พี่คือกันเนาะ
อ่า โดยโดย อ้าวเนาะอ่าลังเทื่อบัดเอ้า
มัน ไผก็อยากได้มือจบมืองาม
แม่นแม่น
แม่น
บ่แล้วว่าเฮ้ยนั่นนะ
บุญ บุญอีกมื้อนี้นะ
บ่เสียเลย
บุญบุญเฮือนพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ แต่ก็ คือว่าเนาะอ่าบ่ต้าก็เมื่อคืนนี่ก็เมื่อนอน อยู่หน้าพุทธ
มุดដាក់ នឹងកបោ ពេកហ្នឹងกัน
แม่กุ้งนอนผู้เดียวเมื่อคืนนี่ ปาโต
ដាក់បហាងពេកដល់กันเด้อ
ถงยังว่างอยู่เด้อหลายเก็บไว้ดีเด้อ
อะไร อะไรอันนี้กระทุงปะไหน
เออพูดเดี๋ยวว่าสิเอาไปเชื่องไว้ปลาดอนนะ
มันลงบอลอยู่บ่เคยอยู่นี่เด้
เนาะ เอ
มันลงมันกับ
อว่าสิเอาไปกระท่อมน้อย
แม่จะไปว่ากระทมน้อยเต้กระทุงเปะปะเต้
เออ
น้องห่างอ่ะ มันลงบอลอยู่
ลงมันอยู่
โดย
ตู้เย็นตู้ยางก็เย็นไผเข้าคักอยู่เนาะเอ้ยเนาะอ่าเรียบร้อย
โดย
คักอยู่แต่กระบุงกระตาน่ะเป็นยังไงล่ะไผชื่อหน่วยได้งามมะลินั่น
ยังได้
เอา
หาบหนึ่งนะซื้อเองหาบหนึ่งอะของป้า
หาบหนึ่งนะยืม
เอาหน่วยแบบ
หาบ
น้ำบ้านนี่
หาบละแสนหน่อยด้วย
ไปพอมาได้บ่ตัก้
โอ
พอมาได้พอเชียวบัดนี้
คักอยู่ ใช้อ่า ตึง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 กันบ่
เออ
อย่าพาวเนาะยังสิไปหาน้องน้องน้องนุ่งอยู่
ไปเลยเนาะเดี๋ยว
ใจเย็นๆอ่าเพราะว่าน้องนุ่ง
มาเนาะ
อ่ายังบ่ได้ไปหาเพิ่นครับนี่ว่าสิไปตามจอกกับเพิ่นอยู่ นั่นน่ะน้ำโคกดอก
เออเอาล่ะจะกดนะปก
อืม
สีอยู่บ่นี่
ลองเต้นะปกลองเต้
ฮะ
เอาว่ากันสีอยู่บ่นี่
ยังบ่แล้วได้บ่แซนเจ้า
ยังสีบ่แล้วอยู่
เบิ่งแน่ปากหางเช้าปืนนี่มันนี่ชาวขิงคำกะ
เนาะ
จะนั่งทำใจ
แบบกินคำเดียวเพ่นไปกะ
เฮ็ดบ่
แซ่บอยู่แต่ว่ามันเผ็ด อย่างเจ้าได้หาคำนี่ปัดโธ่
เอามันบ่เผ็ด
เก่งเลย
เอามันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บคือว่าหั่นแหละ
อืม
ยังเบลออยู่
<laughs> ยังเวอร์อยู่สามีนาเพิ่นว่า
น้องนง น้องนง
แซ่บแต่เบอร์เนาะแซ่บคักอีหลี
บ่อยู่น้องนงบ่อยู่อยู่แต่น้องแน่บ่อยู่น้องนง
ฮะ โอ้น้องนุ่งบ่อยู่บ่ว่าแซ่
แม่น
เออเพิ่นไปไส
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเพิ่นไปโรงเรียน
โอ้อยู่แต่
วันนี้วันคานเด้
อยู่แต่น้องแน่
โดย
อ่าอยู่แต่แม่ห้างมหาเสน่ห์เฮาเนาะพี่น้อง
เออ
อ่า
ตั้งสายยาให้เรานะบ่
ตั้งฉายาให้เราแล้ว
มีเบิดเลยได้คันบ่ต้าไปบ่อนใดนะมีฉายาเบิด
ห้างมาเสน่ห์ เนาะ
<laughs> ฉายาเบิด <laughs> นี่จังว่าโยกอ่าเอื้อยเวียงเพิ่นเนาะ เอาว่าจากได้จากมานก็หาเอาได้เนาะแต่ว่าจะเอาผู้เก่าเด้ เดี๋ยวผู้เก่าเราเบิ่งอยู่บ่แฮงสิมาบ่ได้แท้
แตกเจ้ะ
เอาบ่ได้ได้แถวนี้ติ
<laughs> อ่า
<laughs> วางเรือท่าเลยว่าโรลีได้จะเด้อ
พอแล้วก็ อ่าคือ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาหลายอยู่เฮือน อ่าน้องนงหลังหกหลังคาเพิ่นก็ ว่าเนาะเพิ่นเพิ่นก็น่าสิมีข่าวดีแล้วบ่จัก อ่าบัดน้องนงบ่อยู่ว่าสิเข้าไปถามอยู่พี่น้องเอ้ย อ้าย ไปซะเนาะอ่าให้อันทั้งตู้เพิ่นมิวสิกหน่อยเพิ่นก็เลิกเฮาก็ปบแล้วเฮาก็ได้
อืมยังนี่ น้ำบ่นี่
โดยน้ำแน่นอน
น้ำต้มบ่ฮะ
เออ
บ่
อ
น้ำ
เพิ่น
ืม
เย็น
นึกว่านึกว่าเบียร์หยังเบียร์หยังเพิ่นเอิ้นน่ะ
มีหมอ
เราเราเราต้มบ่
มีหมอกาเขกเหรอ
แบบ เออข้อยเห็นเพิ่นเอาน้ำก้อนใส่หวดนะแบบได้น่ะมันมันมันนานเปื่อยบ่เพิ่นคือใส่หวด
เออก็ ก็ฮู้แล้วเลิกข่อยสิมีส่วนละวะเนาะ
เอ่อเห็นใส่หวดนะ เห็นเพิ่นตั้งอยู่น้ำแกงกระเบาเนาะใส่หวดมุกมุกอยู่
ว่ามันก็สิมีส่วนแล้วมันก็กันกันเปื่อย
ข้อยก็หาก็ได้ยินเจ้าว่า
กลับ
ไว้แหล้ว
กลับลงจากนี่สิไปใช้โต้ว่าแทน
ว่าแน่เดี๋ยวฮอดฮอดซิโนก่อน
ลงสวรรค์บ่ ลงฮอดซินูก่อนเนาะยังว่ากันเนาะ
โอ้ยฮอดซิโนก่อน
เออโอเคแทน อ่ามื้อนี้เพิ่นขี่รถจักรขึ้นมาก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นเมื่อให้เพิ่นและนำหน้าก่อนเนาะ ฉันหัวแดงไปแล้วเจ้า
ส่งเขาจะเปลี่ยนสีว่าจาก
เออก็
เออ
สีขาวเป็นสีครีมอะ
เอ่อ
ท่านจะเจ้านั่ง
สีขาวเป็นสีแดง
รถใหญ่ก็ได้
โอ้ยเป็นหยังดอก
ไปสิ โอ้ยบ่ขี้บาปเราเนี่ย
ฮะเออ
นั่นแหละไปผู้เดียวแล้วเนาะคันมือเราไปผู้เดียวก็ได้
มาน้ำหลังมาต้าเราขี้บาปเราแน่
เอ้
โดดไปเป็นหลังรถใหญ่เนาะ
ย โอ้ยเนาะ
จักคนก็มันมันเบิดเบิดกันบ่
อ้าวก็มีแต่ตัวทุนจอยเขาอ่ะก็สี่คนเขาเนี่ยชาวชาวหญิงคำเขากัน
ว่า สี่คนแล้วบ่แม่นบ่นั่งดัง
สามได้
บ่แม่นบ่
อือ
ถ้าซี่เข้าไปนะเจ้าก็เบิ่งหุ่นข่อยแน่
อ่า
เออ จังว่าดีแล้วเนาะ
บ่ถ้าว่า
ข่อยนะหารซองนะหุ่นข่อยนะ
อ่าว่าเขาว่าจะขี่รถก็ได้
เพราะว่ายามแดดนะเฮาก็ไม่สิเมื่อปะกันเนาะก็เมื่ออืม
ว่าสิไปฮอดก่อนเมื่อเฮาก็สิไปถ่ายคิวรถนะคิวรถซิโนฮะ
อ่า บ่ได้เมื่อปะกันดอกพี่น้องเอ้ย อ่ามามาส่งอันนู้นแล้วออกมาเลยบ่เมื่อเช้าเนี่ย
บ่เป็นหยังเลยเดี๋ยวข่อยก็พาถ่ายเอาก็ได้
อ่า แฮงคักบาดนี้เนาะ บ่ได้ก็พาท้ายนั่นเนาะ
เดี๋ยวข่อยก็พาถ่ายเอาก็ได้เป็นหยังดอก
ตำรวจรัดก็พาท้าย <laughs> อืม ว่าสิไปบ่ไปคือเนาะโอ้ย เอาเนาะสบายดีเด้อฉันโอ้ยโดยเอาสบายดีบ่สุขุสุคนเอาน้องแววตาอ่าแม่กระแดงเฮา
มี
อ่าเพิ่นได้ชื่อใหม่ได้นี่ก็ได้
ใส่แต่ยาเนาะแต่ละคน
กระบะกระเบาะน้อง
อืมเอาเอาดอกกระแดงให้เพิ่นเมื่อวานนี่วันวาเลนไทน์ย้อนหลัง
ย้อนหลังวาเลนไทน์
บ่ได้นำหมู่เด้ เพิ่นว่าคือให้ดอกกระแดงเพิ่นว่า อ่าโธ่อยากมาทันอ่าเหตุการณ์ตอนว่าหาบอันว่ากระบุงกระตาเด้เนาะพี่น้อง คือสิคัก
งอมเอง ปุยตาแล้ว
อ่าโธ่
เอกเคงตาละเกง
เอาขยับเข้ามาจะไปเอิ้นจังซั่นบ่ได้กินจักเทื่อ
นี่แหละอ่าทางเฮือนน้องแหน่เนาะ คือทางเฮือนน้องแหน่น้องนงพี่น้องเอ้ย อ่าเรื่องโครงหลังคานี่เบาต้าคิดว่าน่าจะ น่าจะมีแล้วเด้อเนาะพี่น้องเนาะน่าจะมีข่าวดีแล้วล่ะเพราะว่า อ่า จังใดทางอ้ายท็อปมี่เพิ่นเนาะอ่ามื้อก่อนเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อก่อนเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลา บ่ตาก็ถามน้องนงเพิ่นอยู่เมื่อวานนี้แต่ว่าน้องนงเพิ่นก็ เห็นอ่าแชทเว้าอยู่ได้ว่าทางอ้ายเพิ่น อ่า จังใดเพิ่นสิช่วยอยู่อ้ายเอ้ยว่าซั่น
เฮาว่าแซนมือผู้เดียวบ่จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้มีเวลาฝากเขามาให้ซื่อ
เอ อก็แม่เอ้ยตนกันอยู่เนาะ
ถามรอรุ่นเบิ่งนำกันพี่น้อง
ฝากมาด้วยกันเนาะใช่ไหมครับ
น้องนงเพิ่นไปโรงเรียน
อืม ได้อันได้วิโก้เลยไปปะรถอันน่ะอีหยังอีห้างบ่
ขอให้อ่า แล้วไว้สำเร็จไว้มือสงกรานต์นะ
เออรถจากอีห้างบ่มันว่ามันก็ถือว่าแชนแล้วมันนี่
นั่นก็ตำ หูตำสะ
<laughs> เออเออได้ว่าเออว่าจอง
น้องน้อง
เออ
บ่อยู่ได้บ่ตา
โอ้ยอยู่แต่แพนเพิ่น
เดี๋ยวแทน
เนาะ
อารมณ์พี่น้องเลย
เมาสองคนเลยโดยสบายดีน้องแน่เอาให้ยังกำลังมาก็ให้เลย
เอาสบายดี เออ
เฮือนบ่แล้วเนาะ
เออ
โอ้
แล้ว
บ่แล้วน้องเอ้ย บ่แล้วถ้าน้องให้นะ เออถ้าเช้าให้แล้วแล้วอยู่
อันเลิกน้ำพัดขึ้นเหนียว
เป็นยังไงจึงคือว่ายันบ่แล้ว
อะโก
บ่
ก็บ่ได้ยินข่าวเขา
อืม
เออ
น้องพี่น้องไม่น้องเวียงอะนะเอิ้นให้เราแต่ว่ามันบ่ถึงดอก
เออ เป็นเพิ่นขึ้นเฮือนขึ้นชาติบัดมาเบิ่งของเจ้าของสิแล้วบ่น้อคิดแบบนี้บ่
โอ
แล้
เลยตก้ใจ
ว
โดย
โอ้ยไอ้ตาขมิ้นขะแมกขะแมกอยู่ อ่า เนาะแล้วอยู่
ไปแน่
เดี๋ยวได้คือได้ยินเขาว่าสิมีข่าวดีอยู่ได้ล่ะ
อืม มีแล้วเนาะโครงหลังคานั่น
ดีหยังเนาะ
อ่าแต่ว่าเว้าให้ดีใจกูคนดอกบ่ตานะ
เออ
อ่าจำสิว่าโอ้ยบ่มีแล้วน้องเอ้ยและเช่นนี้แหละบ่ยันสิให้ตื้มก่อนบัดนี้
อืม อืม
โดย
ค่อยเป็นค่อยไปหั่นแหละ
แม่นจังได๋จะเพิ่นก็ติดต่อมาอยู่บ่ซั่น
น้องก็บ่ฮู้เด้
เออ
อื ม
เพิ่นติดต่อได้น้องๆ
เออ เอาบ่เป็นหยังดอกเนาะอ่าจังไดก็ค่อยเป็นค่อยไปอ่ามีแต่ว่า อ่าผู้เพิ่นแล้วก็ยินดีนำเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อืมมื้อนี้ก็ มาเก็บเครื่องเก็บของเก็บไม้เก็บตอกอยู่แถวนี้แหละถ้าอ่าสามซาเป็นซานดันเป็นแล้วเนาะ
โดยโดย
อ่าเฮ็ดว่าแล้วก็ได้อืม
ว่ากระเบื้องก็มีแล้ววะน่ะกระเบื้อง
เฮ้ย
ยังขาดหยังมันแน่ซะน้อง
อ่ะ
ยังขาดหยังมันแน่ในการก่อเฮือนเฮ็ดเฮือนนี่เอ้า
เนาะน้องก็บ่โดยประมาณนั้นแหละ
บล็อกเนาะ บล็อกเลย
บล็อกก็คือว่าสลายอยู่แต่บ่พอแม่นบ่
บ่พอ
เอากับ
บ่พอได้บล็อก
ปูนก็บ่พอ
ปูนก็บ่พอ
โดย
ปูนก็บ่พอ
แล้วก็ใบใบประตู
โดย
ใบประตูก็บ่ทันมี
โดย
มีแต่วงกบมัน
โดย
จักห้องนี่สามห้องวะ
อ่า
เพิ่นสิเฮ็ดสามห้องนอน
โดย
สามห้องนอน
สามห้องนอน
แล้วก็หนึ่งห้องครัว อ่า
ถือว่าเป็น
ทาง
ใหญ่แนวอะไรกะ
โดยห้องครัวน่ะเฮ็ดต่างหาก
อ่า
อ่าสมมติว่าได้
เออแต่ก็ออกมาต่างหาก
โดย
อืม
สมมติว่าได้อันจังใดแนวมุงบัดยังค่าสร้างบัดนี้เนาะ
อืม
โดย
ค่าสร้างเพิ่นเอาเท่าใดก็
ก็ช่างนี่แล้วเบิดแล้ววะ
ยังแล้วจะมุงเขาก็ได้จ้างอีกแล้วว่าบ่เนาะ
ก็
แล้วแล้วต่อหลังคา
ฮะ
อ่ามีสังกะสีก็เพิ่นต่อบอกเพิ่นมาเฮ็ดต่ออีกได้บ่ตาเอ้ย
แม่นบ่โอ
โดย
บ่จ่ายเงินอี้กบ่หรือว่าแนวใด
อ่า แต่ว่าเงินเงินยังบ่ทันจ่ายแม่นบ่
จ่ายแล้ว
จ่ายใดๆเอ่อแต่ว่าเพิ่นมามุงให้ได้ซื้อบัดนี้แม่นบ่
จ่ายแล้ว อืม
โดย
โอ
อืม้ แบบนั้น
อ่า
ย้านมาเนาะ
เพิ่นมามุงให้ซื้อ
ก็คนในบ้านมีนาน่ะเฮ็ดงานยังบ่ทันได้แล้วเบิกเงินไม่เห็นใช่ไหม
<laughs>
โยเนาะต้องต้องรับผิดชอบเลยเนาะ
มิดจ้อย
แม่น
สร้างต้อง
เปิด
แม่น
มีอันน่ะจรรยาบรรณคือว่านั่นแหละ
อ่า
รับผิดชอบต่อหน้าที่การงานเจ้าของ
รับผิดชอบมาแล้วแต่ว่า บอกก็ส่ำสิบอกหั้นแหละเนาะ
อืม
อ่าได้เงินเลยเด้เนาะ
โอ้ยได้เงินแล้วเนาะไผสิอยากเฮ็ดบัดนี้
อ่า แม่นแม่นโอ้ย
เอ้ยเนาะ
แม่นหาเงินเบิดแล้วเด้
แต่ว่า แล้วอยู่ดอกน้องเอ๋ยเพราะว่าคือว่าแหละเนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นก็ อ่าคือน้องนุ่งเว้าให้ฟังแหละเพิ่นก็รับปากว่าสิให้อยู่แต่ว่า
ยังบ่มีเวลา
เพิ่นน่ะยังบ่มีเวลาออกไปฝากให้ว่าซั่นเนาะอ้ายถามน้องนุ่งเพิ่นน่ะนะ
อืม
โดย
แต่ว่าเรื่องได้นี่เพิ่นก็รับปากแล้วอ้ายเอ้ยว่าได้แน่นอนน่ะนะ
อืม
อ่าแต่ว่าคือว่าย่างเข้ามาคือนี่ตาขะแม่งขะแม่งอยู่นะเนาะ
เออ
อ่าจักว่า สิได้มีข่าวดีมาบอกคือบ่จักเนาะ อื
บอกให้ยิ้มก่อนดิอ่า
ม อ่า ถ้าว่าเฮือนแล้วนี่ป๊าดเนาะ
อืม
แล้วปีนี้นะถือว่าเก่งเด้หลังใหญ่อหลีเฮือนเจ้าน่ะ
เออ
ใหญ่เนาะใหญ่กว่าเรือนเพิ่นอีก
ใหญ่
โดย
อ่ามันเป็นทรงสามหน้าเนาะ
กำแล้วปีนี้เนาะ
แม่
การแล้วอะไรก็สาธุแหละ
อ่า อ่าสาธุเพิ่นว่า
อืม
<laughs>
<laughs> ยันเฮือนบ่แล้วจน นอนก็บ่หลับแหละคันเฮือนก็
เออเอ้าบัดนี้เนาะเอ้ยเวียงบัดได้ขึ้นแล้วว่าซั่นเฮ็ดพร้อมกันว่าซั่นเนาะ
เออ เออ
โดย
อ่าเฮ็ดพร้อมกันจังได้
เออ
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่เอาบ่ได้กินลาบหมูน้ำหมูว่าซั่น
บ่
กินบ่ลง
โดย
โอ้
อ้าวหมู่นะเพื่อน เพื่อนน้องน้องเดือนน่ะแซวๆอยู่เนาะหมู่นะ แต่น้องน่ะเบิ่งกะหลังคาก็ยังอยู่
อ่า เอ
เออ
ยังบ่ได้มุงอยู่
อแนมเบิ่งเฮือนหมู่แล้วคือว่าเอ
คือแบบนั้นติ
โดย
อใจหายใจคว่ำ อ่าคิดว่าสามีนาเข้ามาก่อนก็บ่จิตไปเอ่อยิกแล้วบ่วะ
ว้าย
มาแล้วก็
ไม่
<laughs> เออ
ต่างๆนี่เป็นหยังเนาะบ่อยากท้วงผมกินก็ได้
โด อันนั้นว่าคือว่าหน้าแดงเข้าแดงเข้ามันให้อยู่บัดโอ้ยว่าเนาะเฮ็ดแล้ว
อ่า และก็มื้อนี้ก็พาทั้งสามีนาเพิ่นมาเพราะว่าได้
ครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกที่มา
อ่าได้ขึ้นมาเนาะได้ขึ้นมาทางนี้ก็เลยว่าอยากอ่ามาทักทายสบายดีอันนั้นให้มันอ่าทั่วถึงก่อนหั้นนะ
แม่นแม่น แม่นวานนี้ก็แวะอยู่ทางหัวตาก็แวะทางน้องนงเพิ่นหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
<sighs> แต่ว่าน้องนงยังบ่เลิกเรียน
และเราก็ แม่นเราก็มาเยี่ยมมายามอยู่หาฮักแพงคือ
เพิ่นเข้าโรงเรียนบ่
แม่นแม่นแม่น
เก่า
แม่น
ก็อีหยังอีหยังก็ไปตามขั้นตามตอนมันแหละน้องเอ้ยเนาะค่อยเป็นค่อยไป
อืม
อ่าเชื่อว่าผู้
โดย
โอ้ย
หลักผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นก็เบิ่งชม
ได้ส่ำนี้ก็คือว่า
อ่า
สุดๆแล้ว
อืม
เบิ่งอยู่ดอกเนาะ
ขนาดน้องมีนาไปไทยสี่ห้าปียังบ่มีอิหยังเลย <laughs> ห้าปี
เจ้าไปจักปีก็ ห้าปีบ่
ห้าปีเต็มยังบ่มีอิหยังบ่ในเรือนก็ได้
เด้มีผัวเด้
อืม
มีอาจิตเลยอะ
เนาะ
เอาเจ้าอยู่ไทยผู้ใดก็เห็นเจ้าร่วมกันนี่
เนาะ
เออ
เว้าแบบนี้โลดเนาะบ่มีหยังเลย
เออ
เอาเอาเอา
เซลๆกันพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะน้อง
บ่ได้อยากว่าหัวกันไป
เนี่ยเพิ่นบุกใจแฮง
ค่อย
แต่ว่ามีอยู่ดอกน้องเอ้ยเนาะแต่ว่าสิแล้วมื้อใดอันนี้อ้ายก็บ่จัก อ่าแต่ว่าสิแล้วอยู่ดอกนะแต่ว่าสิให้ไวบุบบับมันก็คือเว้าแล้วเพิ่นกับผู้หนึงผู้เดียวเนาะ
เนาะ
อ่ามันบ่คือหลายคนได
อืม
อ่าเพิ่นก็มีเงินอยู่แต่ว่าผู้เพิ่นช่วยเพิ่นก็อาจจะอ่ายากเวียกโน่นนี่นั่นบัดแลนนั่นแลนนี่เพิ่นก็หาเงินหาคำคือกันกับเฮานี่แหละสินะ
อืมแต่ว่าเพิ่นบัดอยากช่วยเนาะ
อ่า อ่ามันสิบ่จวดจ้าดปานใดเด้ บัดหลายคนบัดเอ้าเจ้ามาค่อยมาบัดนี้สินะอ่า
คนละเล็กคนละน้อยสมทบกันไป
แม่นแต่ก็ยังดีได้ยอมรับใจอ้ายทอมมี่เพิ่นนะ
อืม
อ้ายทอมมี่เพิ่นถือว่าโอ้ เอฟ ซี ก็ยังย่องได้ว่าโอ้ใจนักนะใจนักใจปั้มมาเลย
อืม
อ่าแปลว่าเรา ย่องผู้เดียวแล้วเลย ถึงเลย
ผู้เดียวเลยเนาะ
อ่า
ก็มีแต่ขอบคุญขอบคุณอ้ายเพิ่นนั่นแหละเนาะอ่ามีแต่ว่า
ถึงถึง แม่น ขอบมุกขอบใจทางอ้ายเพิ่น
แม่น
อ่าไปจ้ะเนาะเดี๋ยวอ่าเวลานาทีมันค่อยยาวเลยบ่จิต
ยาวแล้วบ่ทางเจ้าน่ะยาวแล้วทางข่อยได้อ่า
โดยโดยโดย อ่า เอาสบายดีเด้อจ้ะน้องเด้อโดยสู้ๆสู้ๆแล้วอีดอก
สวยแล้ว
อ่าแล้วแล้ว
สู้เนาะ
น้องเอ้ยเอาหัวก่อนสิกลับกับปะอ่าแวะแวะไปทางน้องแหน่เพิ่นก่อน ก็บ่ได้มีหยังมาให้น้องเพิ่นดอกพี่น้องเนาะขึ้นมาขึ้นเฮือนไอ้เวียงแล้วก็ ถ่ายบรรยากาศแล้วก็แวะอ่า ทักทายเนาะกับน้องเพิ่น อ่าน้องเพิ่นนั่งไห้อยู่เนาะพี่น้องเนาะอ่าย่านเฮือนบ่แล้วเห็นทาง เฮือนเอ้ยเวียงว่าซั่นได้ขึ้นเนาะได้ขึ้นอยู่ขึ้นนอนกูคนมาแซวแซวอยู่ห้อยทางนี้ตกใจเนาะน้อยมุกน้อยใจให้เพิ่นก็ได้ โอ้ยเนาะ เอาขอให้สำเร็จเสร็จสิ้นในไว้ ก็คือว่าแหละก็ก่อนอื่นเนาะก็ขอบมุกขอบใจทาง อ้ายทอมมี่เพิ่นเนาะที่ว่า support ซอยอ่าเรื่องเฮือนเรื่องสร้างเนาะอ่าเรื่องเฮือนเรื่องซ่านพี่น้องเลยทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าทางอ้ายเพิ่นก็ อ่าสู้ๆเด้อเนาะขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นหลายๆขอให้บุญค้ำนำสู่อ้ายเพิ่นเฮ็ดงานอีหยังกิจการงานอะไรก็ขอให้ราบรื่นเนาะได้เงินดำเงินเดือนสูงๆอายุมั่นคนยืนร่ำรวยร่ำรวยว่าทางบ่ตาเองก็เคยรับหน้าที่เนาะเป็นสะพานบุญกับอ้ายเพิ่นคือกันพี่น้องเอ้ยเอาก็ขอบมุกขอบใจทั้งอ้ายเพิ่นหลายๆรวมถึงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคู่ทุกๆคนเนาะถ้าคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย